อืมอร่อยเป๊ะตามสูตรเหมือนเดิม
น้ำหวานไหมครับ น้ำหวานเย็นๆชื่นใจเลยครับ หวานหอมมากกว่าขนมบัวลอยร้านข้างๆอีกนะครับผม
โอ้ บัวลอยหวานๆไหมคะ อร่อยด้วยนะ แถมแม่ค้าไม่ปากเสียเหมือนร้านข้างๆด้วยค่ะ
นี่ ว่าฉันเหรอ
อะไร ฉันยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะ ร้อนตัวเหรอ
ก็ไอ้ร้านข้างๆเธอเนี่ย มันมีร้านฉันอยู่ร้านเดียวเนี่ย
เอ้าแล้วอยากจะมาบับฉันก่อนทำไมล่ะ
ก็กินน้ำหวานมันดีกว่าขนมหวานไง
หรอ มันก็แล้วแต่ลูกค้าไหมว่าอยากกินอะไร
งั้นลองมาแข่งกันดูไหมล่ะ ใครขายหมดก่อนคนนั้นชนะ
ถ้าฉันชนะแล้วฉันจะได้อะไร
ถ้าเธอชนะเนี่ย ฉันยอมล้างถาดขนมให้เธอเลยอาทิตย์หนึ่ง
โอเค ดิว
อ้าว แล้วไม่คิดจะถามกลับเลย
ไม่ เพราะยังไงนายก็แพ้ฉันอยู่ดี
<laughs> ถ้าเธอแพ้ฉันเนี่ย เธอก็ต้องมาช่วยฉันล้างเครื่องปั่นอยู่ดี
ไม้เบื่อไม้เมากันจริงๆเลยคู่เนี้ย
วันนี้เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไอกินข้าวมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ เลยมาหาขนมหวานกินต่อนี่ไง
แหม พอกินของคาวเสร็จก็มาหาของหวานกินต่อสินะ เข้าใจได้
งั้นวันนี้เอาเป็นบัวลอยใส่ไข่ที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
อ้าวเฮ้ย วันนี้ขนมบัวลอยแจกฟรีเหรอ
แจกฟรีจริงเหรอคะ
แจกจริงสิครับ นั่นแหละเขาแจกผู้ชายคนนั้นอยู่ เชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ บัวลอยแจกฟรี แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ
เงื่อนไขอะไรเหรอคะ
ถ้าวันนี้ร้านน้ำปั่นแจกฟรี ร้านเราก็แจกฟรีเหมือนกันค่ะ
ฮะ
แจกฟรีไหมคะ
แจกเถอะพี่ แจกเลยแจกเลย
แจกฟรีก็ได้ครับ เอาน้ำอะไรกันบ้างครับ หวานเท่าไหร่แจ้งด้วยนะ
วันนี้ขายดีเหรอถึงเก็บไวอ่ะ
ขายดีบ้าอะไรล่ะโดนปีใหม่แกล้งอะดิขาดทุนยับเลยเนี่ย
ชอบเขาอะก็บอกเขาไปสิจะไปกวนประสาทเพื่ออะไร
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
หรอ งั้นเดี๋ยวฉันบอกให้เอาไหม
เฮ้ยเฮ้ย จะไปบอกเพื่ออะไรอ่ะฉันไม่ได้ชอบเขาเว้ย
อ้าวมาเดือ
ปีใหม่ฉันมีอะไรจะบอก
เฮ้ยมาเนี่ย ถ้าแกพูดอะไรออกไปนะฉันจะฟ้องผัวแกว่าแกหลอกเอาเงินมันไปเปย์ผู้ชาย
โอ๊ย ฉันแค่จะถามอะว่าปิดร้านเร็วจะไปไหนหรอ
อ๋อไอซ์ชวนไปกินข้าวอ่ะ
ปีใหม่เสร็จหรือยัง
เสร็จพอดีเลยค่ะ ทุกคนไปก่อนนะ
แหมพอไปกินข้าวผู้ชายในดีด้างเลยนะ ทีมาขายของอะไรสภาพอย่างกับ
โอ้ย มีคนหึงด้วย
ถึงบ้าอะไรอ่ะฉันไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยแค่หมั่นไส้เว้ย
ถ้าไม่คิดอะไรอ่ะจะมีอาการแบบนี้หรอ
มันคืออาการหมั่นไส้เว้ยอาการเนี้ย ช่วยยกสิ
หลานแกก็เก็บอีกสิ
บัวลอยน่ากินจัง แต่คนขายน่ารักกว่า
มาทุกวันเลยไม่เบื่อเหรอคะ
ไม่เบื่อครับ แค่ได้เห็นรอยยิ้มสวยๆของปีใหม่ หัวใจไอซ์ก็สดชื่นขึ้นเยอะเลย
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่นิว เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
สำออยจริง
ถ้าน้ำสงสัยตัวเองบ้างจะสำออยเหมือนกันไหม ไปค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาไปห้องน้ำ
โอ้ย ก็คนมันไม่ได้ตั้งใจไงทำไมไม่ฟังกันบ้างวะ
เป็นอะไรอ่ะบ่นอยู่คนเดียว
เปล่าหรอกเบื่อคนเฉยๆอ่ะ
อืมรู้ละ ไปกินข้าวกันจะได้หายเบื่อ
เออดีมากไอเดียที่แกชวนฉันกินข้าวเนี่ย
อืมเดี๋ยวตีปากแตก
เฮ้ยขอโทษแค่หงุดหงิดอะช่วยแกหน่อยดิ
เอาหน่ะเลิกบ่นได้แล้ว
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
นั่นมันไอนี่
ใช่ แบบเนี้ยไม่พ้นเรื่องชู้สาวแน่ ทำใจไว้บ้างนะเผื่อเขามีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้อะเหรอ ไม่ต้องหาเรื่องฉันเข้าใจไอ้ผิดหรอกนะ
ฉันไม่ได้มาพูดให้เข้าใจผิดหรอกนะ อืม ดูนี่ อ้าวอึ้งเลยดิ ทำไมเมื่อกี้ยังปากแจ๋วอยู่เลยนี่
ปีใหม่
ไอ้
หืม
เราเลิกคุยกันเถอะ
ทำไมอะปีใหม่
นิวเขาเห็นไอซ์ไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นเมื่อวานนี้
โหปีใหม่นึกว่าเรื่องอะไรนั่นน้องสาวไอเอง
น้องสาว
อืม
รู้ไม่จริงทีหลังไม่ต้องพูด ฉันไม่น่าหูเบาไปเชื่อคนอย่างนายเลย เกือบทำให้คนเขาเลิกคุยกัน ปีใหม่ขอโทษนะไอซ์
ไม่เป็นไรวันหลังถ้ามีอะไรอะถามไอซ์ได้เลยนะ
วันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
อืม อยากกินข้าวผัดกุ้งอ่ะ
โอเค รับออเดอร์หน่อยค่ะ
ไอซ์นี่น้องสาวไอซ์ที่นิวพูดวันก่อนปะ
นี่ไอซ์บอกคนอื่นว่านุ่นเป็นน้องสาวเหรอ
นุ่นใจเย็นนะ
ฉันเป็นแฟนไอซ์
นี่มันหมายความว่าไงอะไอซ์
คือว่า
พอกันทีไอ้ผู้ชายเจ้าชู้
นัดกันตบทีละข้างไม่ได้เลยไงวะ
เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสินุ่น นุ่น
ปิดร้านเร็วขนาดเนี้ยขายดีหรือว่าเจ๊งกันแน่จ๊ะ
วันนี้ไม่มีอารมณ์ต่อปากต่อคำด้วยหรอกนะ
เป็นอะไรอ่ะ
เรื่องที่นายบอกฉันอะเป็นเรื่องจริงไอซ์มีแฟนแล้ว
เอานะถือซะว่ารู้ตัวตอนนี้ดีกว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันไปไกลกว่านี้นะ ถึงคนนี้เขาไม่ใช่เนี่ย คนต่อไปเขาอาจจะใช่ก็ได้นะ
หมายถึงตัวเองอะเหรอ
อะไร อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยแม่คุณ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าคนอย่างนายจะพูดอะไรดีๆเป็นด้วย
อ๋อ พอดีกับผมเนี่ย เก็บคำหวานๆไว้พูดกับคนสวยๆเท่านั้นนะครับ
นี่นายว่าฉันไม่สวยเหรอตัวเองหล่อมากมั้ง ถ้ารู้ว่าตัวเองหล่ออะทำไมยังไม่มีแฟนอีกล่ะ
แล้วจะมีไปทำไมอ่ะ คนหน้าตาดีเขาไม่ชอบมีเจ้าของหรอก
อืมเจ้าชู้ขอให้ผู้หญิงหักอกร้องไห้ฟูมฟายไปเลย
แต่คนที่จะร้องไห้อ่ะ น่าจะเป็นเธอมากกว่านะตอนนี้
อย่ามาซ้ำเติมกันได้ปะ
ไม่ได้ซ้ำเติมซะหน่อย ก็พูดเรื่องจริงอ่ะพูดเรื่องจริง
แล้วพูดงี้หมายความว่าไง
อ้าว ยิ้มได้แล้วนี่ ไม่อกหักแล้วเหรอ
ปีใหม่ อกหักแล้วเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้นิวอะมันเอาไปเล่าให้ชาวบ้านฟังหมดแล้วไง
ไหนว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังไง
ช่วยไม่ได้ ฉันถือคติว่าคนล้มต้องซ้ำ
ได้เดี๋ยววันนี้แกได้ลมแน่
อุ้ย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 ขอโทษ
นี่
โอ้ย
ต้องโดนสักที
โอ้ย
โอ๊ยอย่าหลบได้ไหมเล่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดเล่นเฉยๆ
ที หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อไหร่สองคนนี้มันจะรู้ใจกันสักทีวะเนี่ย